ทุกคนมาดูยายเทืองทำสังขยากันนะคะ สังขยาใบเตย
อันนี้จะมี
อันนี้มีไข่ เอาแต่ไข่แดงนะคะ ไข่ขาวแยกออก
อ่ามีวัตถุดิบ
อ่า ยายไข่ไก่มันฟองเล็ก ยายเลยใส่ไข่ไก่ไปสี่ฟอง แล้วไข่ไข่เป็ดมันมีเหลืออยู่ฟองหนึ่งก็เลยใส่ไข่เป็ดไปด้วย อ่า ก็เอาเป็นว่าเอาแค่ถ้าทำตามเขาอะนะ ไม่ต้องมาตามยายนะ ตามเขาก็ไข่ไก่แค่สี่ฟอง เอาแต่ไข่แดงของยายห้าฟอง น้ำตาลทรายก็ประมาณถ้วยหนึ่ง อืม
อ่า
อ้าว ผู้ช่วยตี
โอเค โอ้ น้ำตาลทราย
ตีให้มันเข้ากัน
อ๋อ ให้มันเข้ากันเฉยๆใช่ไหม
ให้น้ำตาลละลายด้วย
อ๋อ น้ำตาลละลายด้วย
ตีไปไม่ต้องสนใจเปื้อนให้มันเปื้อนไป แล้วก็ใส่นมข้นนะทุกคนนมข้นก็แก้วหนึ่ง
อ่ะ
น้ำตาลทรายแก้วหนึ่ง นมข้นแก้วหนึ่ง แก้วกาแฟเนี่ย
อ่ะ เอาเลยโอเค เอาให้หมดเลย
เอาคนไป
อันนี้พอเราทำเสร็จเราก็จะเอาไว้กินกับขนมปังนะ
แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป
อ่า
คนให้เข้ากัน ดูที่น้ำตาลละลายยัง ยังไม่ละลายนะ
ยังไม่ละลาย
แล้วยายจะใส่ไอ้ใบน้ำใบเตยลงไปก่อน อ้าวคนให้เข้ากัน คนน้ำใบเตยให้เข้ากัน
หอม
หอมมาก แล้วยายก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยนะทุกคน
น้ำใบเตย
แป้งข้าวโพดก็ประมาณนี้นะ
ใส่เลย
ถ้าใครชอบเนื้อแป้ง เอ่อ เนื้อสังขยาแข็งก็ใส่แป้งไปเยอะๆ ถ้าชอบนุ่มๆก็ใส่พอประมาณ
นุ่มๆ ก็ใส่พอประมาณใช่ไหม
กะทิครึ่งกิโล แต่ยายจะใส่ครึ่งหนึ่ง จะใส่ครึ่งหนึ่ง
อืม อุ้ยระวังหลุด
พอตีพอปะตีไปได้ที่แล้วอ่ะ ตีไข่กับ เอ่อเครื่องเนี้ยให้ให้เข้ากันแล้วเราก็ชิมได้หวานหรืออะไรจะเติมยังไงก็ว่ากัน
แล้วแต่ความชอบของตัวเราใช่ไหม
แล้วแต่ความชอบทุกอย่างที่ยายทำไม่มีสูตรยายกะกะเอา
อืม
ตอนนี้ยายก็คนได้ที่แล้วนะทุกคน ยายก็กรองแล้วนะ เอาสกปรกออก เอ้ยไม่ใช่สกปรกเออสิ่งที่มันละลายไม่หมดนะเอานดดึงข้างนู้นเนี่ย เออดึงไว้ ยายพับผ้าหลายๆชั้นเลยทุกคน เพื่อให้แน่ใจว่ามันมันออกหมด มันลงช้าปล่อยมันช่างมัน นี่เอาไปล้าง เอาทุกอย่างไปล้างให้หมดเลยลูก แล้วเดี๋ยวเราได้ตั้งไฟ เดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งน้ำกันนะคะ น้ำเดือดแล้วนะทุกคน ยายก็จะตั้งลงไปเลย ตึ้ม ตั้งแล้วก็กวน คนเขาเรียกคน คนอย่าให้ขาดสายนะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนใช้ได้นะเพื่อนๆ อร่อยไหม
อร่อยใช้ได้อยู่
โอเค โอเค